ให้ เพาะให้ อัดให้เอรถ คุยอัดเนาะ ตั้งคนเลย ตั้งอัด
ดวนหมด อัดดวนหมด อัดหมด ตะออนอยู่เนาะ
เออ โอนเลยนะ
ให้ใกล้ๆ ปอเจี๊ยบ
เออ ถ่ายวิดีโอล่ะ มาตัดแม่เจ้าอ่ะ มาตัดแม่เฒ่าแก่แม่ บ่เคยเห็นตัดนะ ตัด <laughs> อยากฮู้ว่าเจ้าตัดเป็นบ่เด้อ เออ เฒ่าแก่ว่าตัดเป็นบ่เด้อ
เฒ่าแก่เจ้าจับมีดโดนแล้ว
เออ <laughs> ตัดจนมีดสึกเบิดเลยเนาะ
ครับ สึกหมดแล้วนี่
โอ้ ดีแต่อ้อยมันตรงเนาะ
ได้ลงจากแปลงแล้วหัวหน้า
ลงสองสามแปลงนี่แหละ สามเจ้า มันลงยากเด้ มันเปียกจังซี่แล้วนี่
มีตังค์
ไอ้เคยมีแบบนี้แบบนี้
ไอ้แบบนี้นะเด้อ
เป็นหยา โอ้ มันบุกที่ตัวนี่ว่ะ ฉีดยาเพื่ออากาศมัน ใบยอดมันตาย เต็ม
ฮะ ว่ายากว่ายาก มาเบิ่ง บ่ต้องส่งดอก
คนตัด
เก่งๆสิแล้ว
บ่ยากดอกเอากระป๋องมาเลย เก่งเป็นผู้ครับ
<laughs>
คอยบ่เก่งเด้อ
คนตัดเก่งจังสิได้ไปไกลเหรอเต้
หัวหน้ามากินรถ
มันตัดแถวเดียวเต้
โควิดหยังคือบ่ซาบ่ทางจักเที่ย
<laughs> ได้ยินว่ามันสิมาใหม่เด้นี่
มารอบนี้มาแม่นมันติดหลายกว่าเก่าบ่
<laughs>
คนที่ตกเด้
เออมาลง
คนนี้
ลง
เคยตกแล้ว ผมบ่ได้อยู่บ้านอยู่นาเมื่อปี
เตะ เตะ
นี่อ้อยเขาฉีดโดมนี่ของ
ตัดรถ วอมีดมาน้ำ
ตัดบ่ได้ดอก
<laughs>
เดี๋ยวมันสิเลี้ยวเลี้ยวลุงน้องตกงาน เอาไว้ขับแต่รถไถก็พอแล้ว
ยังส่ง
บ่เอาคนว่าย่านไปเอาคนใหม่ โอ้เมื่อปีนี้คือมาต่างๆเถอะเนาะ
เจ้าลงปึ๊บมืดมาเลยนะ
คนดวงดีเนาะ
<laughs>
นี่ว่ามัน ห่างพุ่นน่ะถ้าพูดถึงว่าถ้ามันเชื่ออาจจะเลยโลกเลย มันตอนบ่ค่อยขึ้นนะ
ตอนมันห่างสินะ
ฮะ
นี่บ่
เออมันห่างแฮงเพราะมันยำวังนั่นเด้มันรถเอาออกแน่เหยียบแน่บ่ขึ้นแน่
เป็นว่า
ปกติมันเกิดหนาตึบเลยเด้ช่วงอ้อยยอดอ่ะ เออมันเกิดให้ซ้ำนี้ก็ถือว่าดีเติบเด้
กะว่าได้ไรจักตันนะ
โอ้ผมบ่ฮู้นะ
12 ตัน13 ตัน
บ่ฮอดดอก
ฮอด
แม่นบ่
เจ้าเห็นแปลงรถตัดนั่นบ่
ไหน
11 ตันเด้อนะ แปลงตะดง
ตัดไปแล้วดิ
รถตัดตัดไปแล้วได้11 ตัน ต่อไร อันนี้แฮงแต่ใส่คนตัดแฮงแต่ได้ทุกลำเนาะ
แปลงผม
12 13 ตัน
ตัวหน้าสื่อแล้วเชื่อเขาจักเขาอยู่ตัดให้ง่ายบ่
อัน อ้อยสดนี่
คันได้ปลูก
ประเภทอ้อยนี่เอาคนตัดได้หลายกว่ารถตัดเด้
ปลายฝน
แม่นมันได้ทุกลำ <laughs>
มัน คันได้ปลูกปลายฝน
ได้ยินเขาบอกหลายเจ้าแล้วมั้ย เอาคนตัดได้300กว่าเอารถตัดได้100กว่าตันเพิ่นว่า
รถตัดก็มีเหยียบแน่หยังแน่
เนี่ยมันแบบเอาเก็บบ่หมดเนาะ
อืม
ธรรมดาแบบอยากเบิ่งดีกับเบิ่งอ้อยล้มพุ่นมัน ครับ เพื่อจะได้ใช้แรงนี่ก็แล้ววะ ใช้เท่าใดก็สร้างมัน เอาไปจอดถึงไว้เฮือน บ่ใกล้เสื้อบันไดว่า คือมาเอามาโลดวันนี้โอ้
ตกอยู่วะ ตกดอก
คาดการณ์ว่า
มืดก็ยังหนาวซื้อดอก
นี่แหละมันอ่อน กดเหยียบมีพื้นอยู่ อะไรที่
โอเคปูนบนใกล้เร็วดัง
เนี่ย
บนปูนว่าวกว่า
แล้วลองปูดีนากันเด้อไปเบี้ย กันใช่ปะ
เงินมอมวะ
ฮะ
ให้คนที่ดันเซ่ให้บนใกล้พี่จะให้หมู
โอ้ยด้วยแล้วดันแซ่ดัน
ไอ้บ่
ไอ้กระแตไอ้ห้อมเนี่ยมาให้โดยจู้สายตากนาดินอยู่
ดันพวกถนนไป ที่เสื้อมาใส่ก็ไปหัวหูเลยไหม
ก็ให้ อัดให้เอแล้ว คุยอัดเนาะใช้โอนเลย
ดันพวกนับรถวันปืนเลย
กัน อัดโมนอัดโมนอัดโมน
เออดันนับ
อยากหุก็ออนโมนเอนาดินลอที่หาหุลุมลุมเลย
จ้องเลย